อุ้ยหอมชื่นใจเติมกลิ่นมะลิเข้าไปหน่อย น่ากิน เลือกเอาก้อนเย็นๆ
ชามะลิได้แล้วเหรอคะ
ได้แล้วค่ะคุณน้อง
รสชาติมันปะแล่มปะแล่มอะ <laughs> แต่กลิ่นมะลิหอมมากเลยค่ะ
พอดีเปลี่ยนยี่ห้อน้ำนะคะรสชาติมันเลยแปลกๆ
อ๋อค่ะ
ที่รักค่ะ
ค่ะ
เอ้าน้ำไม่ได้เป็นตุ๊ดเหรอคะ
ก็เป็นทั้งตุ๊ดทั้งลุกและรับทำไมหรอน้องอยากได้ผัวพี่เหรอ
อุ้ยเปล่าไม่เอาหรอก
อย่านะอย่าลองนะ
เอาชามะลิหนึ่งแก้วค่ะ
ได้จ้า
มีอะไรหรือเปล่าตัวเอง
เออนี่เดี๋ยวหล่อนไปนั่งตรงนั้นแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวเจ๊ทำให้
ได้ค่ะ
ที่รัก ปวดฉี่หรือเปล่า
ก็ปวดอะทำไมหรอ
นี่ตัวเอง ไปฉี่ให้เขาทีดิ
ฉี่ แกจะบ้าเหรอแกจะให้ฉันฉี่ใส่นี่ทำไม ห้องน้ำก็มี
ทำตัวนะ
ฉี่ใส่เนี่ยนะ
ไป ไป
เอาเยอะปะ
โอ้ยถามมากอยู่ได้ เอ้า นี่หนูจะไปไหนอะ
อ๋อไปเข้าห้องน้ำค่ะ
อะโอเคโอเครีบไปเลยนะเดี๋ยวฉี่ราดเดี๋ยวฉี่ราด
อ๋อค่ะค่ะ อันนี้น้ำอะไรอะคะ
พอดีว่าฉันจะให้หมอตรวจเยี่ยวอะจ้ะ
หรอคะ
พี่ไปได้หรือยังจ๊ะ เจ๊ มาแล้ว
อุ้ยเลิศไปเลยที่รัก อุ้ยโคตรเหลืองอะว่าแต่ตัวเองเป็นโรคปะ
ไม่ได้เป็นอะไรเอากันอยู่ทุกวัน
นี่หนูน้ำได้แล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะ เหลืองจังเลยเนาะ
อ้าวทำไมหนูไม่กินล่ะ
เจ๊กินให้หนูดูหน่อยได้ไหมคะหนูว่ามันแปลกๆ
โอ๊ย เอามานี่เดี๋ยวเจ๊กินให้ดูจะไปกลัวอะไร
กินสักทีเถอะค่ะ สมน้ำหน้าแดกเยี่ยวเมียตัวเองเป็นไงอะ
ว้าย
ฮะ อีหนู เอ็งหมายความว่ายังไงอะ
เอ้า ก็พวกคุณแอบเอาเยี่ยวมาใส่ให้ลูกค้ากินไง
นี่ อย่ามากล่าวหาฉันแบบนี้นะเห็นว่าฉันสกปรกแบบเนี้ยฉันก็รักร้านของฉันนะยะ
ใช่อย่ามากล่าวหาพวกฉันนะ
ตอแหล ไหนละหลักฐานที่บอกว่าไม่ได้ทำอ่ะ
ก็นี่ไง ผัวฉันอะเอาเยี่ยวมาลดน้ำต้นไม้เพราะเห็นว่าต้นไม้มันจะตายแล้วแกมีปัญหาอะไรปะเนี่ยฮะ
แล้วฉันเชื่อพวกแกได้ไง
อ้าวที่รัก จัดการนะ ทำพิสูจน์ทำพิสูจน์
นี่ไงเอาลองไปดมดู เชื่อหรือยังล่ะเหม็นเค็มออกขนาดนั้น
ฝากไว้ก่อนนะ
นี่ฝากอะไรฉันพูดความจริงแกอย่ามองโลกในแง่ร้ายนักเลยไม่ใช่ว่าทุกคนจะทำสันดานเร็วๆแบบนั้นหรอกนี่ดูละครสั้นมากไปนะเธอระแวงไปหมดเลยสิ
แต่ว่า
หนูเชื่อฉันเถอะใครๆก็รักร้านตัวเองทั้งนั้นแหละ
นี่ฉันไม่เอาของทำมาหากินมาล้อเล่นหรอกนะ วางใจได้อย่า
เข้าใจแล้วค่ะ ขอโทษที่เข้าใจผิดด้วยนะคะ